ความที่หิวนะคะดูแต่ ไม่ต้องแย่งกันลูกกิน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 เอาเอาเอาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว อ๋ออ๋ออ๋อไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวโทษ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 ตกใจ กินแล้วกินกิน หิวมากอ่ะเด็กพวกนี้ สามตัว แม่ก็ช่างเจอ กินนะลูกนี่นี่เอานี่เอาเดี๋ยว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 กินนะลูกกิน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  ตรงนี้ก็เป็นป่าหมดเลยนะคะ แม่มาซื้ออาหาร แล้วทีนี้ เออ ตรงข้างนอกมันจะเป็นปากทางเป็นถนน ถนนถนนในซอยไม่ใช่ถนนใหญ่ไม่ใช่ถนนซอยถนนใหญ่ แต่ว่ามันเป็นถนนสายหลังอะค่ะ เพราะแม่มักจะผ่านทางนี้ไงเวลาแม่ไปซื้อของอะมันมันเป็นถนนเลี่ยงเมืองอะมันไม่มีรถไง ก็ห่างจากจุดที่เด็กป่าไผ่อยู่สักประมาณห้าร้อยเมตรอะ ซึ่งบริเวณนี้ก็จะเป็นป่า แล้วตรงนู้นเป็นรถเป็นถนนใหญ่ ถนนเลี่ยงเมือง แล้วแม่เห็นเจ้าตัวดำนะ เขานั่งอยู่ตรงนั้นไงเมื่อกี้ แม่ก็เลยว่าจะเขาจะมีตัวเดียวก็เลยจอด รถจะเอาอาหารเทให้กินแล้วมันวิ่งเข้ามาในนี้แม่ก็เลยขับเข้ามาดู กลับกลายเป็นว่ามีมีพวกเขาสามตัวเนี่ย คือเด็กอดอะค่ะรู้เลยเพราะว่าเนี่ยกินแบบหิวโหยอะ ไม่ใช่ว่ากินแบบธรรมดานะกินแบบหิว กินแบบมุมมามเลย ตรงนี้ก็เป็นป่า เออแม่ก็ช่างเจอสายตาคือแบบอย่างไวเลยอะ อ๋อไม่ต้องทะเลาะกันลูก แต่ก็ดีใจนะว่า เราเห็นอย่างน้อย วันต่อไปเราได้เอาให้เขากิน ถึงแม้จะแค่วันละมื้อแต่มันก็ดีกว่าเขาอดอะตรงนี้มันไม่ได้มีบ้านคนไง ดูได้ กินแบบแบบมุมมามอะ กินนะลูกกินกินไม่ต้องกลัวนะ อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยหาถังน้ำเอาน้ำมาตั้งไว้ให้ เออ กินนะลูกกินกินไม่ต้องกลัวกินเร็ว ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาเกือบเกือบสี่โมงค่ะ สี่โมงเย็น ร้อนมาก ก็งงเหมือนกันไม่รู้ใครเอามาปล่อยมันต้องมีแหละไม่อย่างนั้น ไม่อย่างนั้นมันจะมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงใช่ไหม <laughs> ไงลูกกินนะกินให้